อ๋อ กราบสวัสดีนะครับ วันนี้ครัวใต้พลัดถิ่น วันนี้มาพี่น้องทุกคนมากินข้าว วันนี้ต้มส้มปลา ปลาลังนึ่ง กับส้มอิสลาม หรือว่าส้มแขก แกงกันเนี่ย ไหนว่า แกงไหนว่าลุยให้มาถุงนึง ก็เนี่ย ไหนว่าลุยให้มา พี่น้องเอ้ย แกงไก่กับหน่อไม้ หน่อตุง หน่อตุง เห็นว่าแกงหน่อตุง ขอบคุณแม่ครัวที่บ้านพี่ลุย ที่ตักแกงมาให้ เนี่ยวันนี้ได้มาเลยสด ไม่ต้องซื้อแล้ว ก็ให้แกงมาประหยัด ได้แรงพี่น้อง เนี่ย ต้มส้มอิสลาม ต้มแขก กินได้พี่น้อง มาพี่น้องทุกคนกินข้าวกันเที่ยงๆ วันนี้ครัวใต้พลัดถิ่น มาได้กินกะ เนี่ย กะพี่ลุยให้แกงมาถุงหนึ่งดีกว่า เราก็มาทำส้ม ต้มส้มปลาทูกับส้มแขก บ้านเราเรียกส้มแขก ส้มแขกมั่ง ส้มอิสลามมั่ง กินได้พี่น้อง หรอยจริงเหรอ ครัวใต้พลัดถิ่นนั้น นั่งที่เก่าเวลาก็เดิม แต่เพิ่มเติมคือรสชาติความอร่อยของกับข้าวภาคใต้บ้านเรา กับข้าวใต้บ้านเรามันกินหรอย กับข้าวภาคอื่นก็หรอยเหมือนกัน แต่มันหรอยคนละแบบ ช่วยกันกดถูกใจ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามช่องครัวใต้พลัดถิ่นกันนะครับพี่น้อง หรอยพี่น้อง ซดดังบูดเลย น้ำส้มแขก หรอยอยู่เลยแกง กินหรอยดี นี่ไม่ใช่ว่าชมว่าเขาให้แกงว่าไม่ใช่ นี่หรอยจริงนะ ผมคนไม่ค่อยเสแสร้ง เสแสร้งไม่เป็น หรอยก็ว่าหรอย ไม่หรอยก็ว่าไม่หรอย แต่นี่หรอย เนี่ยพี่น้อง ส้มอิสลาม ได้แรงพี่น้องเอ้ย เปรี้ยวตามเม็ดเลย ได้แรงไปเลย แกงหน่อไม้จน หรอยไม่หรอยไม่รู้พี่น้องเอ้ย เนี่ยผมจานสองเนี่ย น้ำส้ม น้ำต้ม หรอย หรอยพี่น้องเอ้ย ต้มส้มปลาทู ให้เมียกินปลา ผมกินน้ำ กินหรอย ทำกับข้าวมันทำพอกินหมด แต่ว่าอุ่นสองสามมื้อไม่หรอย ไหนว่าบ้านพี่ลุย บ้านแกอยู่พี่ปูน แกงกินหรอย แกมาถุงหนึ่งดีกว่า เนี่ย พอแกมาถึงเราได้ทำคลิปเล่าไม่ใช่ไร เนี่ย คนบ้านเรามาอยู่ ก็มีน้ำใจ ก็ตักแกงมา เราได้ทำคลิป กินหรอยกับข้าว แกงหน่อไม้กับไก่ นี่น้ำต้มรสดังวุด หรอย หรอยพี่น้อง เนี่ย คอยแลหม้อข้าวเลยว่าข้าวเหม็ดหรือไม่ หุงนิดหนึ่งนี่ข้าวอยู่สองคน หุงถ้วยครึ่งนี่ หุงมากกินไม่หมดเป็นกิน เนี่ย แกงไก่ ขอบคุณมากครับพี่โชค ที่ว่าตักแกงมาให้ได้ทำคลิปเล่า แกงไก่หน่อไม้ กินหรอยดี นี่วันนี้กินสองจาน ปกติกินจานเดียวนี่ น้ำส้มปลาทูพี่น้อง หรอย จนว่าเปรี้ยวลงไปในคอ ลงไปในไส้เลย ที่เก่าเวลาเดิม เพิ่มเติมคือความได้แรงอกของกับข้าว เนี่ย คนใต้เรามีน้ำใจอยู่ไหนก็แบ่งปันกันครับ แบ่งปันกับข้าวมั่ง ผักนงผักหน่อ ดีปลงดีปลี เคยเครื่องแบบเนี้ย ไม่มีอะไรก็แบ่งมาให้ บางทีก็ได้ทุกต่อก็ให้มา สองฝักสามฝัก ลูกเนียง เก้าลูก 10 ลูก เนี่ย คนใต้มาอยู่ทำงานกรุงเทพฯ พอรู้ว่าคนใต้ก็แบ่งมาให้กินกันแบบนั้นนะครับ เนี่ยพี่น้อง แกงไก่หน่อไม้ ไว้จิ้มน้ำซุปสักครกแล้ว มาครับพี่น้อง อร่อยพี่น้อง วันนี้ขี้คร้านยกถ้วยชู ได้แรงพี่น้อง ได้แรง ได้แรง ต้มส้มแขก ส้มอิสลาม ต้มไม่ง่าย แต่ความหรอยของกับข้าวด้วยกันปรุงมันไม่ใช่เรื่องง่ายพี่น้องเอ้ย ปรุงกับข้าวเนี่ย ช่วยกันกดถูกใจ กดติดตามด้วยนะครับ ครัวใต้พลัดถิ่น วันนี้มาได้กินต้มส้มปลาทูกับส้มอิสลาม หรือว่าส้มแขกครับ สวัสดีครับผม